จะขึ้นด้วยการทำโซ่ สามสิบหก ครั้งนะคะ ก็คือพันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ควัก โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำโซ่ครบ สามสิบหก ครั้งแล้วนะคะ เราก็นับมาถอยมาโซ่ที่สองนะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาทำ X นะคะ เราก็ทำ X ช่องถัดไปจนจบแถวนะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งจนจบแถว ทำมาจนถึงสุดแถวนะคะ เราก็จะทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ จากนั้นเราก็ควักไหมแล้วก็ทำ X อีกนะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งวนไปจนสุดแถวนะคะ ทำมาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็พลิกกลับอีกนะคะ แล้วก็ทำ X วนต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งไปจนสุดแถว แล้วก็ทำโซ่หนึ่งพลิกกลับ แล้วก็ทำ X อีก ทำแบบนี้ จนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ ตอนนี้ถักได้ความ ความยาวทั้งหมด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถัก X นะคะ วนรอบชิ้นงานนี่เลยนะคะ ทั้งหมด โดยที่เราเริ่มโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เราก็ควัก ถัก X วนรอบนะคะ โดยที่หัวมุมแต่ละมุมเนี่ยเราจะเพิ่มเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปเราจะมาทำชิ้นด้านข้างนะคะ ขึ้นด้วยการทำโซ่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ จากนั้นควักโซ่ที่สองนะคะ ทำ X แล้วก็ทำ X มาจนเหลือโซ่สุดท้ายนะคะ ทำมาจนเหลือโซ่สุดท้ายแล้วนะคะ ช่องนี้เราจะทำ X สามครั้งในช่องเดียวนะคะ ก็คือควัก X ลงไปสามครั้งในช่องเดียวกันนี้นะคะ จากนั้นเราก็ควัก X ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ จนมาเหลือช่องสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ทำมาจนถึงช่องสุดท้ายนะคะ ช่องนี้จะทำ X สองครั้งนะคะ จากนั้นเราจบแถวที่โซ่แรกนะคะ ทำ C นะคะ เราจะขึ้นแถวต่อไปด้วยการทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำ X สองครั้งในช่องเดียว ช่องแรกนี่นะคะ ทำ X สองครั้ง จากนั้นทำ X ช่องละหนึ่งครั้ง จนมาถึง โซ่รองสุดท้ายนี่นะคะ ที่ก่อนที่จะเป็นโซ่สามครั้งนี่นะคะ ทำ X มาถึงตรงนี้นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งค่ะ ทำมาจนถึงหัวมุมนะคะ ที่มีโซ่สามครั้งเนี่ยนะคะ เราจะทำ X ช่องละสองครั้งนะคะ เราจะทำ V นะคะ สามช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม ช่องที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม นี้เราจะทำ V นะคะ ทำ X ที่หนึ่งเราคั่นไว้ก่อนนะคะ ทำ X อีกหนึ่งครั้งในช่องนี้นะคะ ช่องต่อไปทำ V ช่องที่สามนะคะ ทำ V เหมือนกัน เราก็มาร์กไว้นะคะ จะเป็นทั้งหมดหกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นทำ X ช่องละหนึ่งครั้งมาจนเหลือสองโซ่สุดท้ายนะคะ ทำมาจนให้เหลือสองโซ่สุดท้ายนี้นะคะ หนึ่ง สอง นี้นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งค่ะ ทำมาจนเหลือสอง สองโซ่สุดท้ายนะคะ สองช่องนี้เราจะทำ V นะคะ ทำ X ช่องละสองครั้ง ทำครั้งแรกแล้วเราก็คั่นไว้ก่อนนะคะ ทำอีกหนึ่ง X อีกช่องหนึ่งก็ทำ V เหมือนกันนะคะครบแล้วเราจบ จบแถวเลยนะคะ ต่อไปเราขึ้นด้วยโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราจะทำช่องที่หนึ่ง X นะคะ ช่องที่หนึ่ง X ช่องที่สอง V นะคะ จากนั้นทำ X ช่องละหนึ่งครั้งจนถึงจุดก่อนที่เรามาร์กไว้เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ ทำมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ช่องที่เรามาร์กไว้นี่ทั้งหมด หกโซ่นะคะ เราจะทำ X V X V สลับกันนะคะ ช่องแรกนี่ทำ X ก่อนนะคะ ทำ X แล้วเรามาร์กไว้เหมือนเดิมนะคะ ช่องต่อไปทำ V นะคะ แล้วก็ X V แล้วก็ X V อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจากตรงนี้ ถึงจุดที่ก่อนจุดที่มาร์กนี่นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ จนมาถึงจุดก่อนที่มาร์กนี่นะคะ ทำมาถึงถึงตรงที่มาร์กแล้วนะคะ จากตรงนี้เราจะทำ X V X V สองครั้งนะคะ ช่องนี้ทำ X นะคะ แล้วก็มาร์กไว้ ช่องต่อไปทำ V นะคะ แล้วก็ X นะคะ V เสร็จแล้วจบแถวเลยนะคะ ขึ้นแถวต่อไปทำโซ่หนึ่งครั้ง เราจะทำด้วย X สองช่องแล้วก็ V หนึ่งช่องนะคะ X X V นะคะ X X V นะคะ แล้วก็ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งจากตรงนี้ถึงจุดก่อนที่มาร์กนี่นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้ง จากจุดนี้นะคะ เราจะทำ x x v สลับกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ทำทั้งหมดสามเซตนะคะ x สองครั้งแล้วก็ v หนึ่งครั้งนะคะ ช่องแรกทำ x แล้วเรามาร์กไว้นะคะ ช่องต่อไป x อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ v นะคะ x x v นะคะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ จะทำ x ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ ทำมาถึงตรงนี้เราก็จะทำ x x v สอง สองเซตนะคะ x สองช่องแล้วก็ v หนึ่งช่องนะคะ x ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาร์กไว้ x ที่สองแล้วก็ v นะคะ เสร็จแล้วก็จบแถวนะคะ ไปทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้เราจะทำ x สามครั้ง v หนึ่งครั้งนะคะ x หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ v นะคะ จากนั้นทำ x ช่องละหนึ่งครั้งจนถึงจุดที่มาร์กก่อนจุดที่มาร์กนะคะ ทำมาถึงจุดที่มาร์กแล้วนะคะ จากจุดนี้เราจะทำ X สามครั้ง V หนึ่งครั้งสลับกันจนถึงตรงนี้นะคะ ก็คือจะทำสามเซตนะคะ X สาม V หนึ่งนะคะ ทำครบแล้วนะคะ จากตรงนี้ถึงจุดนี้ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จากตรงนี้เราจะทำ สาม เอ็กซ์ วี สองเซตนะคะ ก็คือทำ X สามครั้ง V หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วจบแถวเลยนะคะ แล้วก็จบงานตัดไหมเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะชิ้น ทำแบบนี้สองชิ้นนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนที่จะไว้สำหรับคล้องหูกระเป๋านะคะ เอ่อ เราจะขึ้นด้วยโซ่เจ็ดครั้ง หกครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ควักที่โซ่ที่สองนะคะ ทำ X นะคะ พอสุดแถวแล้วก็ทำโซ่หนึ่งครั้งพลิกกลับนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งพลิกกลับอีกนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด สิบแถวนะคะ ทำครบสิบแถวแล้วนะคะ เราก็ จบงานแล้วก็เหลือไหมไว้สำหรับ เย็บนะคะ เราจะทำแบบนี้สองชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเราจะประกอบชิ้นด้านข้างกระเป๋านะคะ เรา เอาชิ้นนี้ที่เราทำไว้นะคะ มาเย็บติดกันแบบนี้นะคะ เย็บติดกันเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้ เราก็จะเอามาติดกับ ชิ้นด้านข้างกระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะ เย็บ เย็บติดนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ติดเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ ชิ้นเราเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะมาติด เราจะมา ติด ตัวนี้นะคะ ที่เป็นด้านข้างกระเป๋าเราจะใช้ N นะคะ ในการเย็บ ติด แบบนี้นะคะ เย็บติดเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ ผ้าซับในนะคะ ที่เราตัดเอาไว้ เราก็เอามา เย็บติดแบบนี้นะคะ เพื่อปิด ส่วนที่เรา แปะเอาไว้นะคะ เราเอาผ้าซับในนะคะ มาติดลักษณะนี้แล้วเราก็ เย็บ รอบนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ <coughs> จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นตัวกระเป๋านะคะ เราจะใช้แผ่นเฟรมนะคะ เอามา เย็บติดกับ ชิ้นตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะ เมื่อเย็บติดเสร็จแล้วเราก็จะทำลักษณะเดียวกันกับชิ้นด้านข้างนะคะ ก็คือเอาผ้า ซับใน มาติด แบบนี้นะคะ อันนี้เราเย็บ แผ่นเฟรมติดกับตัวกระเป๋า เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเย็บซับในนะคะ ก่อนที่เราจะ ติดแผ่นเฟรมกับชิ้นตัวกระเป๋านะคะ เราจะต้องวัด แล้วก็ติดตัว ปากกระเป๋านะคะ ตัวที่ใช้สำหรับเปิดปิดกระเป๋า เราก็เอาผ้าที่เป็นซับใน มาวาง นี่นะคะ แล้วเราก็ เย็บติดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เย็บซับในเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ชิ้นส่วนของเราก็ ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะประกอบนะคะ โดยการ เอาด้านนี้นะคะ จะประกอบลักษณะนี้นะคะ เราจะใช้เข็มกลัดนะคะ ติด ตัวกระเป๋า ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บ ติดนะคะ ติดแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเราก็เย็บ เย็บจากนี้ถึงตรงนี้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะติดปากกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าจะใช้ตัวนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนี่เราจะใช้ ส่วนหูด้านข้างนะคะ ใช้ห่วงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะกระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ